แอปพลิเคชัน Droprich มีสินค้าให้เลือกมากมาย ทั้งผลิตภัณฑ์อาหารเสริม และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการสั่งซื้อกันเลยค่ะ เมื่ออยู่ที่หน้าแรก ให้ผู้ใช้งานทำการค้นหาสินค้า โดยสามารถค้นหาได้จากแถบหมวดหมู่ หรือแถบแบรนด์ได้เลยค่ะ อีกวิธีเป็นการเลือกสินค้าจากเมนูโปรโมชั่น ผู้ใช้งานก็สามารถเลือกสินค้าที่ต้องการ จากนั้นกดปุ่มหยิบใส่ตะกร้า จะมีป๊อปอัพแจ้งเตือนการทำรายการสำเร็จ แล้วกดปุ่มรูปรถเข็นที่มุมขวาด้านบน ระบบจะแสดงรายการสินค้าที่เลือก ถ้าหากผู้ใช้งานมีโค้ดส่วนลด สามารถทำการเลือกโค้ดส่วนลดได้เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้ผู้ใช้งานกดปุ่มสั่งซื้อ ระบบจะแสดงรายละเอียดคำสั่งซื้ออีกครั้ง ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบรายการสินค้า และที่อยู่จัดส่งให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนการชำระเงิน ผู้ใช้งานสามารถทำได้หลายวิธีเลยค่ะ การชำระเงินด้วย QR Code เป็นการสแกนผ่านบัญชีธนาคาร หรือไทย คิว อาร์ Payment โดยเชื่อมต่อกับธนาคารต่างๆ ได้ทุกธนาคาร วิธีการชำระให้ผู้ใช้งานเลือก QR Code ตรวจสอบจำนวนเงินทั้งหมดอีกครั้ง แล้วกดปุ่มชำระเงิน จากนั้นระบบจะแสดงนโยบายการสั่งซื้อสินค้า เมื่ออ่านครบถ้วนแล้วเช็คถูกในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อยอมรับเงื่อนไข แล้วกดยอมรับได้เลยค่ะ จากนั้นให้ผู้ใช้งานเข้าไปดำเนินการชำระเงินภายในเวลาที่กำหนด ถ้าหากทำรายการเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้งานกลับเข้ามายังแอปพลิเคชัน Droprich รอสักครู่ จะมีการแจ้งเตือนชำระเงินสำเร็จค่ะ